หารบ่อนนี้ ท่านผู้ชม แข้กัดผม มันไม่ออก สวัสดีครับ ผมแบกึ ผมแบก
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ มันคือป่าอเมซอนของประเทศเวียดนาม มันเป็นป่าที่ตึบหนาและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกะหรี่ ไม่ใช่ และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าหลายชนิด มีทั้งสัตว์ที่ดุร้าย และสัตว์ที่ไม่ดุร้ายปานใด ใครที่เข้ามาอยู่ในป่านี้ก็ยากที่จะสามารถรอดออกไปได้ มีทั้ง ใช่แล้วท่านผู้ชม มันคืองูจงอาง มันเป็นงูที่ดุร้ายมาก พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน 1 วินาที มันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลย ไม่พอเท่านั้นท่านผู้ชม มันก็ยังมี ใช่แล้วท่านผู้ชม มันคือจระเข้ มันคือจระเข้ที่อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ มันคือแม่น้ำอเมซอน มันเป็นสัตว์ที่อะไรก็ที่ดุร้าย ทุกคนกลัวมาก เวลามันส่งเสียงร้องโคตรน่ากลัวเลย ใครที่เข้ามาอยู่ในป่านี้ก็ยากที่สามารถจะรอดออกไปได้ท่านผู้ชม และทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ชายคนหนึ่งเขาเข้ามาหาของป่า เขาไม่ได้ระวังงูท่านผู้ชม เขาแนมซ้ายแล้วก็แนมขวา และเขาก็เกาไข่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว เขาไม่ได้ระวัง เขาแนมซ้ายแนมขวา และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น งูตัวนี้มันพุ่งเข้าไปฉกที่ไข่ของเขา และเขาก็สลบลง และเขาก็สลบลงและตายทันใดท่านผู้ชม
เมื่องูจงอางตัวนี้เขาได้ตอดชายคนนั้นตาย เขาก็ลอยเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่า
แสบสองตาผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกือ คือตอนนี้
เรดาร์มันบอกผมว่าผมอยู่ที่ป่าอเมซอนของประเทศเวียดนามนะท่านผู้ชมมันเป็นป่าที่มีสัตว์ร้ายและมีสัตว์ร้ายที่ดุร้ายมากที่สุดท่านผู้ชมดีนะที่ผมเป็นแบกือผมสามารถเอาตัวรอดได้ถ้าใครไม่ลึงอยู่ป่านี้น่าจะโดนงูฉกตายท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ต้อง เลาะซอกหาอาหารเพื่อเอาชีวิตให้รอดตอนนี้ผมหิวมากเลยเพราะว่าผมไม่ได้กินอะไรมาดนเติบแล้วคือแต่ละคลิปนี้ผมก็ไม่ได้กินอะไรตลอดเลยนะ เฮ้ยท่านผู้ชม ผมเจอใครวะที่มานอนตายอยู่บนนี้ คือผมสงสารมากเลย ดูจากบาดแผลน่าจะเป็นงูเขียวหางไหม้กัดตายนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่งูจงอาง
เฮ้ย น่าจะเป็นงูจงอางท่านผู้ชมน่าจะเป็นงูจงอาง สีเขียวแน่เลยที่ตอดเขา มันตอดเขาตายท่านผู้ชมผมต้องไปหาล่างูจงอางตัวนั้นเพื่อเอาพิษมันมาให้เขาดื่มเขาจึงจะฟื้น ตอนนี้เขาน่าจะตายแล้ว ถ้าไม่ได้พิษงูจงอางตัวนั้นมาถอนเขาน่าจะตายผมต้องรีบแล้วท่านผู้ชมรีบไปหานำงูจงอางตัวนั้นมาช่วยชีวิตเขา ไปก่อน จระเข้ตัวนี้ มันได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังจะเดินมาทางนี้มันก็เลยขึ้นมาจากน้ำเพื่อรอกินมนุษย์คนนั้นดูท่านผู้ชมตอนนี้มันก็ส่งเสียงคำราม เมื่อมีคนเดินมาทางนี้มันก็พร้อมที่จะโดดกัดทันใด เฮ้ยเจ้างู จะออกมา ตอนนี้ผมก็ตามล่างูตัวนั้นอยู่ท่านผู้ชมเพื่อฆ่ามันแล้วก็เอาพิษมันออกมาเพื่อถอนพิษให้ผู้ชายคนนั้นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวมากเลย ไอ้แก ผมไม่ได้กินอะไรมาโดนเติบแล้วตั้งแต่ผมตกลงมาแต่นู้น ผมต้องซอกหาอาหารอยู่บ่อนนี้เพราะว่าอยู่ที่นี่มันน่าจะไม่มีปลา ปริญญานะท่านผู้ชม ผมต้องซอกหาอาหารบ่อนนี้ ท่านผู้ชม แค่กัดผม มันไม่ออก แค่กัด อ้าว เกือบผมตายท่านผู้ชม เฮ้ยมันมีสัตว์ร้ายมากเลยท่านผู้ชม ดีนะที่ผมเป็นแบกคือผมไหวโตทัน ไม่งั้นผมคงตายแต่แค่มันตายแล้วท่านผู้ชม แกบังอาจที่มากัดผม ผมก็จะเอามันไปเป็นอาหารนะท่านผู้ชม ดีแล้วที่มึงมากัดผมผมก็จะเอามันเป็นอาหาร ตอนนี้ผมก็ได้แค่แล้วต่อไปผมก็จะตามล่างูตัวนั้นที่มันกัดผู้ชายคนนั้นเพื่อเอาพิษมันมาถอนให้ผู้ชายคนนั้น ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ได้อาหารชั้นเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันคือจระเข้ดีแล้วนะมึงบังอาจที่มากัดแบเกือต่อไปผมก็จะทำการปิ้งมันนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีกับไฟ ดีนะที่ผมเซียนมากเลยผมจะทำการก่อไฟและเพื่อปิ้งจระเข้ท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมปิ้งแล้วนะเพราะว่าผมไม่อยากถ่ายดนไง เพราะว่าการก่อไฟนี้มันดนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนปิ้งแค่มันสุกแล้ว ตอนนี้ปิ้งจระเข้ของผมก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะเดินหางูตัวนั้นผมต้อง เพิ่มพลังก่อนดีกว่าเพื่อ ไปจัดการกับงูตัวนั้น ไอ้เจ้าแค่ <laughs> ดีนะ ที่ใครมีอาหาร นี่คือกระดูกแค่นะผม ต่อไปผมก็จะไปตามล่างูตัวนั้นไม่บังอาจมากัดคนอยู่ในป่า ตามล่างูตัวนั้นไป งูตัวนี้มันรู้แล้วว่ามีคนกำลังตามล่ามันอยู่ มันก็เลย ลอยขึ้นมา เพื่อมาดักตอดอีกผู้ชายคนนั้น ดู ออกมาไอ้เจ้างูแกบังอาจ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้เจ้างูผมเห็นแล้วท่านผู้ชม แกบังอาจ น่าจะตายแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ข้าบอกแล้วอย่ามาเก่งอ่ะ มันตอดตาผม แต่มันก็ตายแล้วนะท่านผู้ชม ผมต้องรีดเอาพิษมันออกเพื่อไปช่วยผู้ชายคนนั้น ไอ้งูเห่าแกบังอาจนะที่มางูเห่าวะงูยัง
งูเห่า
งูจงอางแกบังอาจมากัด ชาวบ้านที่มาหาหน่อไม้ เดี๋ยวผมจะเอาไปรีดเอาพิษมันออกนะท่านผู้ชมเพื่อไปแก้พิษให้ผู้ชายคนนั้นไปท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมก็ได้งูที่มันตอดผู้ชายคนนี้ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ผมต้องรีดเอาพิษมันออกเพื่อให้ผู้ชายคนนี้กิน และเขาก็จะฟื้น <laughs> คือแบบมาวางไว้นะ แต่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม มันคือตุกน้ำเดี๋ยวผมจะรีดออกวิธีรีดเอาน้ำงูมันออกดูนะท่านผู้ชม เราต้องเอาแค้วมันมาข่มสิตัวนี้ โอ้ดูพิษมันบักหลายๆผมก็ได้น้ำแก้พิษให้ผู้ชายคนนี้แล้ว เดี๋ยวต่อไป ผมก็จะเอาให้เขากินนะท่านผู้ชม เพื่อเขาจะฟื้นผู้ชายคนนี้น่าจะตายฟรีท่านผู้ชม เพราะว่าผมได้เฮ็ดน้ำมันออกแล้ว แต่ก็ช่างเถอะไม่ใช่พ่อผมตาย ผมก็ไม่สนหรอกนะ ผมอุตส่าห์ไปหาพิษงูมา <laughs> เอียงและแล้วงูตัวนี้ก็ได้ตายซื่อๆและแบกือก็จากไป และผู้ชายคนนี้ก็ยังนอนตายคือเก่านะท่านผู้ชม คลิปนี้จะจบยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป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